สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะแล้วก็เอาจริงๆที่ผ่านมานะ นับจากย้อนไปจากคลิปล่าสุดอะผมก็ไม่รู้จะมาอัปเดตอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าตลาดเนี่ย มันยังลงอยู่แล้วก็ภาพรวมมันก็ไม่ได้มีแรงอะไร ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของการ rebound ขึ้นมาตั้งแต่ตอนตอนอ่ะมีช่วงหนึ่งที่ที่หลุดอ่า ที่มันหลุด ช่วง สามหมื่นเก้าพัน ลงมานะ หลุด สี่หมื่น ลงมา แล้วก็มา มา มาเริ่ม rebound เล็กๆ ตรงช่วงแถวๆ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน ตรงเนี้ยก็มองว่ามันโอเคมันเด้งก็จริงแต่แต่ช่วงนั้นอะยังไม่ค่อยมีแรงอะไร แล้วก็เริ่มเริ่มมามีช่วงที่ดีดกลับขึ้นมาตรงเนี้ยแถวๆ สี่หมื่นสี่พัน กว่าเออน่าลุ้น แต่ว่า อ่าแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันย่อลงมาแล้วดีดกลับแล้วโดนทุบลงมา ไอช่วงวันที่อ่าสิบเจ็ดเนี่ยก็เลยมองว่าโอเค น่าจะน่าจะไม่ไหวแล้วถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีการดีดกลับขึ้นมาช่วงนี้แต่ในแง่ของโครงสร้างเทรนนะครับที่เราดูเนาะในเรื่องของอ่าในอันนี้เป็น time frame day นะที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะของการย่อลงมาแล้วเด้งไปทำอ่า lower high เนาะแล้วก็ลงมาทำ lower low เด้งลงไปตรงชุดนี้ก็ยังก็เราเทียบกันก็ยังเป็น lower high อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเลยไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น จริงๆตรงนี้ถ้ามันมัน แอบลุ้นเหมือนกันนะถ้ามันเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างไปนะครับแล้วเริ่มมีการดีดกลับขึ้นไปต่อเออน่าลุ้นว่าอาจจะเริ่มมีการฟอร์มตัวเป็นเป็นเทรนด์ใหม่กลับขึ้นมาแล้วก็ไปลุ้นแถวๆด้านบนแต่ว่าสุดท้ายก็ดูทรงแล้วถ้าหักหัวลงมาอย่างนี้ก็ไม่น่าจะไหวเนาะก็อ่าเบื้องต้นมองว่าในระยะสั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสลงมา test low เดิมแถวๆ สามหมื่นสี่พัน กว่าๆ สามหมื่นห้าพัน แถวๆนั้นก่อนเนาะแล้วก็แนวรับตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้เรามองเป็น false break ไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเบรกขึ้นไปย่อลงมา test แล้วเด้งกลับไปไม่ไหวแล้วโดนทุบลงมาต่อนะครับเพราะงั้นก็มองเป็น false break ไปเราก็ยังใช้เป็นในเรื่องของ อ่า แนวต้านเหมือนเดิมนะถ้าราคาจะกลับขึ้นไปนะครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านกรณีราคาจะกลับขึ้นไปเนี่ยจะเจอแนวต้านในระยะสั้นนะอยู่แถวๆ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นสองพัน นะครับกรณีลงมานะครับระยะสั้นอาจจะมีแนวรับร่วมนะอยู่แถวแถวประมาณ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับส่วนโซนแนวรับในภาพใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นนะก็ถ้ามัน break low เดิมตรงนี้นะฮะโอกาสที่ลงมาย่ำแถวๆโซน สามหมื่นสามพัน หรือ สองหมื่น กว่าเนี่ยมีโอกาสแน่นอนนะนะครับประมาณนั้นไม่อยากใช้คำว่าแน่นอนนะมีโอกาสมากขึ้นแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าฟันธงนะครับทีนี้มาดูใน time frame week หน่อยแล้วกันนะในภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีช่วงสองสัปดาห์ก่อนหน้าตั้งแต่ช่วงปลายมกราถึงช่วงต้นเอ่อช่วงปลายมกราเนาะช่วงตั้งแต่ week ที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ช่วงสิ้นเดือนนะครับ มันมีการ rebound ขึ้นมาแต่เราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามองย้อนกลับมาดูภาพใหญ่เนี่ยตรงนี้นะครับนับตั้งแต่ลงมาตรงนี้เลยเนี่ยลงมาชุดเนี้ยลงมาถึงตรงนี้นะครับ มันลงมาอยู่ประมาณ เนี่ยลงมาอยู่ประมาณสัก ลบอยู่ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วจังหวะที่เด้งขึ้นไปตรงนี้ <laughs> เป็นแค่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับไม่ถึงไม่ถึงสัดส่วนไม่ถึงครึ่งนึงด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมองว่าเป็นเป็น volume ที่เข้ามาในระยะสั้นนะครับแล้วก็พอจริงๆถ้า week ที่แล้วเนี่ยมันปิดบวกต่อเนื่องกันได้สักสาม week นะโอกาสที่จะลุ้นไปต่อก็มีมากขึ้นเนาะอย่างน้อยๆอาจจะมาแถวๆห้าหมื่นกว่าได้แต่ week ที่แล้วเนี่ยมันปิดไปแบบเป็นลักษณะของการพักตัวหลังจากขึ้นมาสอง week แล้วก็พักตัวแล้วก็เริ่มมีแรงขายเข้ามานะครับทีนี้ week นี้ลงมาอย่างนี้เนี่ยวันนี้วัน อาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าวันจันทร์เจ็ดโมงก็ปิดแท่งนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าแท่ง week เนี่ยโอเคน่าจะปิดแดงเนี่ยก็จะเป็นการ confirm ว่าโอเคหลังจากที่ขึ้นมาสอง week นะ volume ในฝั่งแรงซื้อเนี่ยหายไปแล้วเพราะว่าเริ่มมีแรงขายกดเข้ามานะครับแต่มันยังไม่ confirm แต่มันจะมา confirm ที่ week นี้ว่าโอเคแรงขายเนี่ยเข้ามา เคลียร์ volume ในฝั่งแรงซื้อทิ้งไปแล้วเพราะฉะนั้น week หน้านะโอกาสโอกาสที่จะลงต่อไปก็มีมากขึ้นอาจจะมาย่ำย่ำกันตามตามที่อ่าตามจุดที่เราสังเกตกันในใน time frame day เนาะก็เนี่ยอาจจะลงมาในภาพใหญ่ก็สอดคล้องเนาะอาจจะลงมาแถวแถวสามหมื่นสามพัน กว่าก็ได้แต่เบื้องต้นในระยะสั้นถึงระยะกลางมันมีการ rebound อยู่แถวแถวสามหมื่นสี่พันแปดร้อยถึงสามหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นก็ลองโฟกัสตรงนั้นก่อนก็ได้นะแต่จริงๆก็ให้ระวังไว้นะเพราะ gap ตรงนี้เป็นไปได้หมดนะครับเหมือนที่เคยย่ำกันอยู่ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ผมมองว่าในอ่ากรณีจะรอเก็บของเนี่ยรอแถวแถว อ่าอาจจะแบ่งไม้เล็กไว้แถวๆสัก สามหมื่นสี่พันแปดร้อย สามหมื่นห้าพัน แถวๆนั้นก็ได้แล้วก็ไม้ใหญ่อาจจะมารออยู่แถวๆสัก สามหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ อะไรแถวๆนี้นะถ้าหลุดก็ ถอยออกมาก่อนนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าไม่หลุดก็ มีมีลุ้นในเรื่องของการย่ำฐานกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วค่อยว่ากันในเรื่องของการกลับตัวตอนนี้ยังยังไม่มีสัญญาณกลับตัวให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงต่อก็ยังมีมากกว่าอยู่นั่นเองประมาณนี้อันนี้ก็เป็นมุมมองภาพรวม อัปเดตล่าสุดจากผมแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ได้อัปเดตมาก็สักระยะหนึ่งแล้วเพราะมันไม่มีอะไรจะให้คุยจริงๆนะครับประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนาะแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ